มอุตสาหกรรมตอนที่นวนครนะคะ โอ้คุณผู้ชมค่ะ
ก็
ถ้าติดตามข่าวสาร
นะฮะ ก็บอกว่าตอนแรกสบายฮะแต่จริงๆแล้วรับมือได้นะฮะแต่มันก็อย่างว่าแหละครับของพวกนี้
รับมือได้ ค่ะ
อ่ะเราไปดูเรื่องของ ยอดการจำหน่ายของทาง
สุดยอด
Mazda บ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทาง Mazda Sales ประเทศไทยนั้นเขาก็ได้มีการเปิดเผยยอดจำหน่ายรถยนต์ Mazda ประจำไตรมาสที่สามของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะหลังจากที่ภาครัฐนั้นได้มีความ ชัดเจนนะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายรถยนต์คันแรกนะฮะแล้วก็ส่งผลให้รถยนต์นั่งสปอร์ต Mazda สอง ทั้งสองรุ่น
ค่ะ
ก็พูดกันง่ายๆก็พากันทำให้ยอดขาย Mazda เติบโตขึ้นมาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับทาง Mazda ด้วยยอดขายสูงถึง สองพันเจ็ดร้อยแปด คัน
ค่ะ
ซึ่งก็มีอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละหกสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
โดยในรุ่นสปอร์ตฮัชแบ็กห้าประตูนั้นก็ขายทะลุถึง หนึ่งพันสองร้อยแปด คัน
ค่ะ
ก็เติบโตเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละแปดสิบแปด นะครับแล้วก็รุ่นเอลิแกนซีดานสี่ประตูที่ขายกระจายถึง หนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าสิบสองโดยมียอดขายรวมทั้งสองรุ่นนั้นก็
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยแปด คัน
ค่ะ
ถือว่าสูงสุดนะตั้งแต่เปิดตัวเป็นต้นมาครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังส่งผลให้ยอดขายในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะสูงสุดในปีถึง สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คันค่ะแล้วก็มีอัตราในการเติบโตที่เพิ่มขึ้นนะคะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้นะคะทาง Mazda ยังได้เตรียมส่งรถ Sport Pickup Mazda บี ที ห้าสิบ โฉมใหม่ค่ะลุยศึกตลาดรถ Pickup ในช่วงปลายปีนี้ด้วยค่ะ ทางด้าน มิสเตอร์โชอิชิยูกินะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดบอกว่าหลังจากที่นโยบายโครงการรถยนต์คันแรกของรัฐบาลที่มีความชัดเจนไปแล้วก็เลยส่งผลให้ตลาดรถยนต์นั่ง B-Car นะคะรวมทั้งตลาดปิกอัพค่ะมีความคึกคักกันมากขึ้นโดยเฉพาะเลยกับยอดขายรถยนต์ Mazda ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะทะลุไปเกือบ สี่พัน คันเลยทีเดียวค่ะที่สำคัญนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้หรืออีกสามเดือนจากนี้ไปนี่แหละค่ะการแข่งขันก็จะเริ่มทวีความดุเดือดกันมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งก็เป็นช่วงของ High Season ของปีโดยเฉพาะในตลาดรถยนต์นั่ง subcompact แล้วก็ปิกอัพนะคะที่กำลังคึกคักกันเป็นพิเศษเลยซึ่งหลายๆค่ายค่ะก็เตรียมตัวเปิดตัวกันนะคะรถยนต์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาดโดยทาง Mazda นะคะซุ่มเตรียมความพร้อมในการรุกตลาดไว้อย่างเต็มที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของ Pick Up นะคะ Mazda เตรียมเปิดตัวด้านกลยุทธ์เด็ดๆออกมากระตุ้นตลาดในเร็วนี้นะคะพร้อมกับ Mazda แนะนำด้วยว่าให้จับตามองอย่างกระพริบทีเดียวเกี่ยวกับ บี ที Mazda บี ทีห้าสิบโฉมใหม่ล่าสุดค่ะซึ่งก็เร่งมืออย่างเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็พร้อมแล้วในการเดินหน้าลุยศึกปลายปีนี้
อืม ครับ สรุปยอดการจำหน่ายรถยนต์ประจำไตรมาสสามของปี
ค่ะ
นี้นะครับก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งทาง Mazda ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเกินเป้าหมายทีเดียวครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังคงรักษาอัตราการเติบโตสูงสุดโดยมียอดขายรวมทั้งสิ้นสูงสุดอยู่ที่เป็นประวัติศาสตร์ทีเดียวก็ สามหมื่นหนึ่ง พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คัน
ค่ะ
มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาซึ่งก็มียอดขายสูงสุดเช่นเดียวกันกว่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คัน โดยแบ่งออกเป็นรถยนต์นั่งสปอร์ต Mazda สอง ทั้งสองรุ่น มียอดขายสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คัน มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบเจ็ดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาที่มียอดขาย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหก คัน ตามมาด้วยรถกระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ ที่ยังแรงไม่ตกนะครับโดยยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถึง เก้า เดือน ขายได้สูงสุด เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสี่ คัน มีอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้น ถึงร้อยละเจ็ดสิบสาม และที่กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆก็คือรถยนต์นั่งสปอร์ต All New Mazda สาม โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ยอดขายรวมของ Mazda สาม นั้นสูงถึง สี่พันสามร้อยสามสิบแปด คัน เติบโตเพิ่มขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถยนต์ประเภท
ค่ะ
premium car ที่ ประกอบโดย ด้วย sport crossover สุดหรูเจ็ดที่นั่งก็คือ
ค่ะ
Mazda ซี เอ็กซ์ ไนน์ นะครับและก็รถสปอร์ต
ค่ะ
roadster เปิดประทุน รวมกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง
โอ้
คัน
ยินดีด้วยกับ Mazda ค่ะ ปิดไตรมาสสามแต่อย่างสวยงามเลยนะคะ
สนกระแสจริงๆนะ
ด้วยตัวเลขที่เพิ่มขึ้น
ครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ใครที่รอดูอยู่กับซีรีส์สามใหม่ สองพันสิบสอง นี้นะคะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ขอแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบรายการ Auto Today by ravipol โดยบริษัท Mitsubishi Motors Thailand จำกัด บริษัท Hyundai Motors Thailand จำกัด
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมองภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ขอบคุณคนไทยที่เชื่อมั่นในรถยนต์ฮุนได
สี่ปีที่รถยนต์ฮุนไดอยู่บนถนนเมืองไทยถึง หนึ่งหมื่น คัน ขอบคุณคนไทยสำหรับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ให้ฮุนไดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย
วิกฤตปะการังโลก ส่งผลถึงแนวปะการังไทย วิกฤตปะการังไทย ทำลายวิถีชีวิตชาวประมง ไทยออยล์ร่วมสนับสนุนโครงการเพาะเลี้ยงและฟื้นฟูแนวปะการังหมู่เกาะสีชัง แก้วิกฤตปะการังฟอกขาว พลิกฟื้นชีวิตทะเลไทย
ทุกการแข่งขัน โอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้เสมอ แค่ไม่หยุดแม้มีอุปสรรคมาขวางกั้น และเมื่อความสำเร็จมาถึง เราจะส่งเสียงคำรามไปด้วยกัน คนหัวใจสู้คนหัวใจสิง
Taladrod DotCom แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร
รถ .com แตกต่างจากที่อื่นเพราะเราเร็วจากที่คุณเลือกรถคันที่ถูกใจได้แล้ว และคุณมั่นใจว่าเครดิตของคุณผ่าน taladrod DotCom สามารถจัดการเรื่องการซื้อขายและสำรองเงินให้คุณได้ค่ะ เราสำรองเงินให้กับผู้ขายก่อนค่ะ จึงทำให้การซื้อขายนี้จบลงภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะ ไม่อยากพลาดรถคันนี้ติดต่อ taladrod DotCom สิคะ
ดับเบิลยู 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 ดอท taladrod DotCom ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง คิดจะซื้อขายรถบ้าน รวดเร็วปลอดภัย ต้อง taladrod DotCom
สาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ถึง ห้าแปด และ ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สาม เก้า สาม เก้า ซื้อขายรถบ้านรวดเร็วปลอดภัย ต้อง taladrod DotCom โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง
ช่วงที่สองค่ะ กับ Auto Today by ravipol นะคะ ตามต่อกันเลยกับความเคลื่อนไหวจาก บี เอ็มดับเบิลยู
อืม
ซึ่งก็เผยโฉมมาแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการตัวจริงค่ะ
ครับ
พร้อมกับ M Sport Package ด้วยนะคะ เรากำลังพูดถึงตัวนี้เลย บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม ใหม่ค่ะ ด้วยรหัสตัวถัง เอฟ สามสิบ นะคะ เป็นเจเนอเรชันที่ หก แล้วค่ะ หลังจากที่รุ่นแรกเขาเปิดตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
หนึ่งพันเก้าร้อย อุ๊ยยังไม่เกิด
แน่ใจนะ
<laughs> แล้วก็มียอดขายทั่วโลกที่มากกว่า สิบสอง ล้านคันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับทำตลาด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้านี้แล้วนะคะ ตัวถังเข้ามาแบบยาวกว่าเดิม เก้าสิบสาม มิลลิเมตรนะคะ ฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบ นะคะ ยาวขึ้นมา ห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ
อืม
ส่วนความกว้างนะคะ ล้อหน้าแล้วก็หลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาข้างหน้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ด หลังที่สี่สิบเจ็ด
อืม
มิลลิเมตรค่ะ
ครับ
ที่นั่งด้านหลังเนี่ยนะคะ มีที่วางขาเพิ่มขึ้นค่ะ สิบห้า มิลลิเมตรค่ะส่วนที่ว่างเหนือศีรษะนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก แปด มิลลิเมตร แล้วก็ด้วยความพยายามค่ะในการลดน้ำหนักของเขาทำให้ซีรีส์สามใหม่นี้นะคะ เขาเบากว่ารุ่นเดิมถึง สี่สิบ กิโลกรัมค่ะ
ครับก็ในรู้สึกจะถ้าในงานมอเตอร์โชว์ปีหน้าผมว่าน่าจะได้เห็น
อ๋อ
อ่า บีเอ็ม Series สาม เอฟ สามสิบ ตัวนี้นะครับ
ช่วงกลางปีนะคะ
ใช่ครับที่เขาตั้งใจไว้จะมาทำตลาดทั้งหมดเนี่ยก็คือสี่รุ่นนะฮะเป็นสี่รุ่นเครื่องยนต์ในตระกูลที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
Twin Power แล้วก็แบ่งเป็นแบบเอ่อที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลอย่างละสองนะครับมาพร้อมกับสองระบบส่งกำลังก็คือเกียร์ธรรมดา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้เกียร์ธรรมดาไม่ใช่ห้าจังหวะแล้วนะฮะเป็นหกจังหวะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เกียร์อัตโนมัติแปดจังหวะครับ
เอาสิ
นะฮะโอ้นะพูดกันง่ายๆก็คือรถรุ่นเบนซินเนี่ยก็ประกอบไปด้วยรุ่นย่อยเขาก็จะมีอ่าสามสองแปด
ค่ะ
ไอ แล้วก็สามสาม สามสามห้า ไอ นะครับ
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยมีระบบที่เรียกว่าเป็น efficient เอ่อ efficiency dynamic นะครับ
ค่ะ
อ่าสามสองแปด ไอ ก็ใช้เครื่องยนต์สี่สูบ อ่า direct injection twin turbo นะฝาสูบแบบอ่า double vanos นะครับ อ่าเป็นแบบก็เป็นคล้ายๆกับเรียกว่าแปรผันนี่แหละครับก็คือเป็นแปรการแปรผัน camshaft แล้วก็เป็นเอ่อเป็น
ค่ะ
Valvetronic นะครับก็วาล์วแปรผันนั่นเอง
อื
นะ
ม
แล้วก็ให้แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบแรงม้าแรงบิดสามสิบห้าจุดหกหกกิโลกรัมเมตร
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบไปจนถึง สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที
ค่ะ
แล้วก็อัตราเร่งจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็ประมาณ ห้าจุดเก้า วินาทีครับ
โอ้ ค่ะ
Top Speed ก็คือความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่นเกียร์ธรรมดา
ค่ะ
หก จังหวะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ มีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ไปจนถึง สิบห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต่างเท่าไหร่ ประหยัดกว่ารุ่นเดิมประมาณสัก
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้ก็ดีขึ้นนะคะ
แล้วก็พอมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
รุ่นเดี๋ยวรุ่น สามสามห้า ไอ เนี่ยซึ่งก็ใช้เป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
หก สูบเรียง เทอร์โบนะครับ มีแรงม้า สามร้อยหก แรงม้า แล้วก็แรงบิด สี่สิบจุดเจ็ด กิโลกรัมเมตร
ค่ะ
เริ่มกันที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบไปจนถึง ห้าพัน รอบต่อนาที
ค่ะ
อัตราเร่งก็ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดห้าวินาที
โอ้
โอ้กระพริบตา
ค่ะ
ห้า ครั้งนะฮะ
ค่ะ
Top speed ครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ระดับ สิบสองจุดหก ไปจนถึง สิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างรุ่นที่ชาวยุโรปให้ความสนใจก็คือ
อืม
สามสองศูนย์ ดี
ครับ
Efficient Dynamics นะคะที่มีกำลังสูงสุด
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะแล้วก็ในรุ่นมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้านะคะก็จาก
อืม
ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใน เจ็ดจุดห้า วินาทีค่ะความเร็วสูงสุดลงมานิดนึง
ครับ ตัวเขาใหญ่หน่อยกว่านี้ฮะ
ใช่ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะก็จิบจิบน้ำมันไปค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ
นี่น่าสนใจทีเดียวฮะ
นะคะปล่อยมลพิษในไอเสียอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กรัมต่อกิโลเมตรค่ะส่วนในรุ่น Efficient Dynamics หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะสมรรถนะลดลดลงมานิดนึงคือจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่นะคะทำได้ แปดวินาทีค่ะความเร็วสูงสุดอยู่ที่
อืม
สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เขาจะเด่นเรื่องของความประหยัดแล้วก็ความสะอาดค่ะอู้ตัวนี้น่าสนใจมากจิบน้ำมันใช้คำว่าจิบเลยนะ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรค่ะแล้วก็ปล่อยมลพิษ
ครับ
หนึ่งร้อยเก้า กรัมต่อกิโลเมตรค่ะ
หลังเปิดตัวไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเสริมตลาดนะฮะด้วยสามเครื่องยนต์ใหม่ก็คือหนึ่งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็สองเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบไปด้วย สามสองศูนย์ ไอ เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี twin turbo หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมเมตรแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแรงบิด ยี่สิบหกจุดห้า กิโลกรัมเมตรในรุ่น สามหนึ่งหก ดี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้าแรงบิด สามสิบสองจุดหก กิโลกรัมเมตรเนี่ยในรุ่น สามหนึ่งแปด ดี นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นอาจจะมีรุ่นอื่นตามมาอย่างเช่นพวกดีเซลหกสูบรุ่น X Drive นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อรวมทั้งรุ่น Active Hybrid สามนะครับซึ่งก็จะใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Active Hybrid ห้า ครับ
ส่วนในรุ่น Full Hybrid นะคะของซีรีส์สามใหม่เขาจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี Twin Turbo สามร้อยหก แรงม้าค่ะ ก็จับคู่กันมากับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ขนาด ห้าสิบสี่ แรงม้า ตัวนี้จะติดตั้งนะคะ รวมอยู่กับชุดเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะค่ะ ให้กำลังสูงสุดรวมแล้ว สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ แรงบิด สี่สิบห้าจุดแปด กิโลกรัมเมตร ส่วนเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
สำหรับซีรีส์สามใหม่ก็จะมีระบบ Driving Experience Control นะครับซึ่งก็แบ่งเป็นสามโหมดย่อยนั่นก็คือ Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะฮะพร้อมเอ่อ
ค่ะ
Eco Pro นะฮะหมายถึงช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองลงได้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวถังที่เป็นซีดานเนี่ยก็ใช้ระบบกันสะเทือนหน้า Double Joint นะครับแล้วก็ strut อ่าแล้วก็มีปีกนกอลูอลูมิเนียมด้วยนะฮะลดน้ำหนักกันอุตลุดเลยนะไม่ให้น้ำหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังก็เป็นแบบ multi-link แล้วก็เป็นครั้งแรกกับสามแพ็กเกจให้เลือกก็คือมี
ค่ะ
Sport Line Sport Line นะครับ
ค่ะ
Model Line แล้วก็ Luxury Line นะครับ
ค่ะ
ก็ให้เจ้าของนั้นเจ้าของรถเนี่ยไปตกแต่งรถของตนเองได้ตามใจชอบด้วยเหมือนกัน
นอกจากนี้นะคะยังมีชุด M Sport Package ค่ะ ลดความสูงของตัวถังลง สิบ มิลลิเมตรนะคะ เหล็กกันโคลงเขาทำใหญ่ขึ้น ล้อ M เนี่ยนะขนาด สิบแปด หรือว่า สิบเก้า นิ้วค่ะ
อืม
ส่วนปลายท่อไอเสียโครเมียมนะคะ ตัวถังมีสีพิเศษเลย ส่วนภายในผู้ชมคะตกแต่งแบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีออปชันอื่นๆให้เลือกอีกเยอะ อย่างเช่นในส่วนของช่วงล่างนะคะ พิเศษ Adaptive M Sport นะคะ ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display
ครับ
ระบบข้อมูลความบันเทิงค่ะ Connected Drive นะคะ
อือฮึ
Active Cruise Control นะคะ ระบบ Stop and Go ระบบช่วยจอดข้อมูลการจราจรแบบ Real Time แล้วก็ระบบเตือนการเปลี่ยนเลนด้วยค่ะ
ครับการผลิตก็จะมีขึ้นในโรงงานในเมืองมิวนิกนะครับแล้วก็มีก็เป็นตัว
ค่ะ
Regent